เอาแมนยูสู้ตายมาเจอกับเด็กผีทุกคน พวกเราแฟนปีศาจแดง มาเชียร์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด
All New Suzuki Fronx Get ready for the new icon เป็นเจ้าของรถรุ่นใหม่ Suzuki สแกน QR Code ในภาพรับฟรีบัตรเติมน้ำมัน 3,000 บาทสำหรับผู้ลงทะเบียนก่อน 24 กันยายน 2568 รับรถภายในวันที่ 30 พฤศจิกายน สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่โชว์รูม Suzuki ทั่วประเทศ หรือเว็บไซต์ suzuki.co.th 2 นักเตะไทยล่าสุดในคลาสไทยเบสธีรทรและกวิน จัดเต็มกับการ์ดบวก 8 นำพวกเขาไปเติมแกร่งทีมของคุณได้แบบฟรีๆ TFC ออนไลน์เกมฟุตบอลอันดับหนึ่งเล่นบนคอมมันกว่าสนุกกว่า คลิกลิงก์ด้านล่างโหลดแล้วไปลุยกันได้เลยเซอร์เจมส์คันทรีคลับเขาใหญ่ โรงแรมหรูบรรยากาศดีวิวสวย อาหารอร่อยราคาเป็นกันเอง สนามกอล์ฟตีสนุกท้าทายไปลองพักผ่อนกันได้ครับ หรือสอบถามรายละเอียดได้ที่ 036 341 200 สวัสดีครับพบกับอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับปีศาจแดงครับในวิดีโอวันพฤหัสบดีครับนำเสนอในช่วงเย็นครับก่อนเกมที่เจอกับเบรนท์ฟอร์ดครับสัปดาห์นี้ถ้าชนะได้มีโอกาสจะขึ้นไป10คะแนนนะครับแล้วก็อาจจะลุ้นเลขตัวเดียวได้อยู่รอลุ้นผลคู่อื่นที่จะแข่งตามมาครับ เนื้อหาวันนี้ที่นำมาฝากกันเนี่ยมีขุมกำลังภายในทีมครับหลายๆส่วนครับทั้งขุมกำลังที่รอโอกาสอยู่ตัวหลักตัวสำรองแล้วก็พวกดาวรุ่งด้วยนะครับรวมถึงเรื่องราวของ Big Project ครับที่สโมสรและบอร์ดบริหารรวมถึงอมรินทร์จะทำร่วมกันในช่วงหลังจากนี้นะครับมีหลายส่วนที่นำมาฝากกันเลยครับท่านไหนเพิ่งเข้ามารับชมก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับท่านไหนสะดวกสนับสนุนการสามารถเลือกซื้อสินค้าที่ตะกร้าด้านล่างได้รวมถึงสมัคร member นะครับช่วงนี้วิดีโออาจจะไม่ได้มาต่อเนื่องทุกวันครับก็สลับมาเป็นบางวันนะครับขอบคุณที่ติดตามกันอยู่ขอบคุณมากครับ มาดูเรื่องราวภายในทีมมันก่อนครับนักเตะที่ยังอยู่กับสโมสรนะครับแม้ว่าจะยังไม่ได้ลงเล่นเลยในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมานั่นก็คือเทเรลมาเลเซียครับมีรายงานออกมาจากเดลิเมลเนี่ยบอกว่า มาเลเซียซ้อมกับทีมชุดU21 มา 2 สัปดาห์แล้วนะครับโดยแหล่งข่าวในสโมสรก็บอกว่าเขาซ้อมได้ดีครับมีความเข้มข้นในการซ้อมแล้วก็เกินกว่ามาตรฐานที่หลายคนคิดเอาไว้นะครับ ทัศนคติของเขาดีมากๆเป็นแบบอย่างให้กับนักเตะหลายๆคนที่อยากจะกลับสู่ทีมครับก็ต้องรอดูว่ารูเบน อโมริมจะให้โอกาสมาเลเซียกลับมาเล่นกับทีมชุดใหญ่หรือเปล่านะครับเจ้าตัวเนี่ยมีปัญหาบาดเจ็บเรื้อรังไปในช่วงก่อนตอนนี้เป็นปีเลยนะครับแล้วเพิ่งกลับมามีช่วงยืมตัวไปที่ PSV แล้วก็ก่อนหน้านี้ในช่วงตลาดซื้อขายเนี่ยไม่ได้ย้ายทีมนะครับมีข่าวกับเอลเช่แล้วก็หลายทีมในยุโรปแต่สุดท้ายก็ดิวล่มไปอยู่กับทีมต่อ ถ้าสร้างความประทับใจให้กับทีมโค้ชได้รวมถึงรูเบน อโมริมเนี่ยก็มีโอกาสจะกลับสู่ทีมได้เหมือนกันนะครับเพราะว่าตำแหน่งวิงแบ็กซ้ายเนี่ยอาจจะเหมาะกับมาเลเซียก็ได้ที่มีจังหวะเติมเกม เมามันนะครับขึ้นสุดลงสุดมีความเร็วแต่เขาก็ต้องเร่งฟอร์มเหมือนที่เคยทำได้ในปีแรกของยุคเอริกเทนฮาก 2022 ถึง 2023 นะครับโดยฟอร์มที่ดีที่สุดของเขาเคยเกิดขึ้นตอนที่อยู่กับเฟนูร์ดก่อนย้ายมาที่สโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดส่วนหนึ่งคน เพิ่งได้รับโอกาสลงเล่นไปในเกมเจอกริมสบี้ทาวน์นะครับ แล้วก็หลายๆคนจับตาดูอยู่ว่าจะมีโอกาสเบียดขึ้นมาเล่นกับพี่ๆได้ไหมรายงานจากนาธานซอเนี่ยบอกว่าเริ่มมีความกังวลเกี่ยวกับอนาคตของไทเลอร์เฟรดริกสันกองหลังอนาคตไกลของทีมเพิ่งลงเล่นไป 45 นาทีในฤดูกาลนี้ในเกมคาราบาวคัพนะครับโดยปัจจุบันเนี่ยยูไนเต็ดไม่มีฟุตบอลถ้วยนะครับกว่าจะได้เล่นอีกทีใน FA คัพก็คือต้นปีหน้า 2026 เลยทำให้มีความกังวลเกี่ยวกับพัฒนาการของเขาที่อาจจะไม่ได้ลงเล่นต่อเนื่องนะครับเดี๋ยวต้องรอดูว่าเฟรดริกสันจะได้ยืมตัวหรือว่าอาจจะต้องลงกลับไปเล่นในU21 เป็นช่วงๆเพื่อช่วยขุมกำลังชุดสำรองของทีม ก่อนหน้านี้เมื่อฤดูกาลที่แล้วเนี่ยอมริมมักจะใช้เฟรดริกสันยืนเซนเตอร์ไม่ตัวซ้ายก็ตัวขวานะครับเกมที่เขาทำผลงานได้น่าประทับใจคือการประเดิมสนามเกมแรกเจอกับวูฟแฮมตันมาดูอีก2คนครับที่ได้รับโอกาสซ้อมกับทีมชุดใหญ่แล้วแล้วก็กำลังได้รับการประเมินจากทีมงานรวมถึงอมริมเองว่าจะได้รับโอกาสขึ้นมาเล่นในทีมชุดใหญ่หรือเปล่านะครับนั่นก็คือแจ็คเฟลเชอร์กับเชเลซี่สองคนนี้เนี่ยสามารถเล่นตำแหน่งหลังกองหน้าหรือว่าผู้เล่นเบอร์ 10 ได้แต่ว่าพี่ๆในทีมชุดใหญ่เนี่ยยังอยู่กันหลายคนครับมาดูคุณย่าอามัดเดียโล รวมถึงเมสันเมาส์แล้วก็ไบรอันเอมบิโมครับโอกาสจะต้องรอไปก่อนนะครับต้องบอกว่าการตกรอบคาราบาวคัพเนี่ยก็ส่งผลในเรื่องของโอกาสที่ทำให้ผู้เล่นเหล่านี้ได้ลงสนามมาสัมผัสเกมมากนะครับแต่อีกมุมหนึ่งที่เป็นมุมดีก็คือว่ายูไนเต็ดจะมีเวลาซ้อมกันทั้งสัปดาห์ก่อนจะเตะเกมต่อเกมนะครับก็คือ 4-5 วันก่อนจะเล่นเกมหนึ่งเพราะฉะนั้นหลายๆคนก็คาดหวังให้ทีมผลงานดีขึ้นในพรีเมียร์ลีกเกมพบเบรนท์ฟอร์ดสัปดาห์นี้โอกาสที่ยูไนเต็ดจะทำแต้มขยับขึ้นมาอยู่ใน top four เนี่ยมีโอกาสมากพอสมควรครับถ้าพวกเขาชนะเบรนท์ฟอร์ดได้จะขึ้นไปเลขตัวเดียวได้เป็นครั้งแรกของซีซั่นนะครับอยู่ที่ประตูได้เสียว่าจะยิงได้กี่ลูกแล้วก็จะมีโอกาสทำอันดับขึ้นไปอยู่โซนด้านบนนะครับเพราะว่าแข่งเป็นคู่แรกก็ต้องมาติดตามผลคู่อื่นในช่วงหลังจากนั้นรายงานจากเว็บไซต์สโมสรยืนยันแล้วว่าแมนยูไนเต็ดจะใส่ชุดที่ 3 หรือว่า third kit สีดำนะครับลงทำการแข่งขันในวันเสาร์นี้ที่ Gtech Community Stadium อีกเรื่องที่เป็นกังวลอยู่บ้างครับหลังจากเกมที่ชนะเชลซีแล้วอามัดเดียโลเนี่ยโพสต์รูปภาพตัวเองแลกเสื้อกับเลโนกานาโชนะครับ โดยล่าสุดก็โดนทางออนไลน์เนี่ยรวมถึงโซเชียลเนี่ยเข้าไปต่อว่าหรือว่าตำหนิเยอะพอสมควรสโมสรก็ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้ครับก็ยังให้การสนับสนุนอามัดเดียโลและก็ดูแลอย่างใกล้ชิดกลัวว่าจะมีปัญหาอะไรนะครับแต่ล่าสุดเจ้าที่สโมสรก็เช็คแล้วสภาพจิตใจของอามัดยังปกติดีนะครับไม่ได้มีอะไรน่ากังวลและเขาก็ปลอดภัยสบายดีก็เดี๋ยวรอดูกันว่าเกมเจอกับเบรนท์ฟอร์ดจะได้ลงเล่นตัวจริงหรือเปล่าเพราะว่า มาตุคุนย่านั้นกลับมาลงเล่นเกมที่แล้วได้แล้วนะครับเป็นตัวสำรองถ้าคุนย่าลงเล่นได้เนี่ยก็อาจจะถูก drop ไปนะครับสำหรับโควต้าของอามัดเว้นเสร็จเขาจะไปเล่นวิงแบ็กซึ่งไม่น่าจะเกิดขึ้นเพราะว่านุแซมัสรุยกำลังทำผลงานได้ดีในตำแหน่งริมเส้นฝั่งขวามาดูอีกหนึ่งอย่างที่ยังต้องพัฒนาต่อครับอาจจะเป็นอุปสรรคในการเล่นกับพี่ๆในทีมชุดใหญ่อยู่บ้างครับเดโก้เลออนยังมีปัญหาในการพูดภาษาอังกฤษนะครับในการสื่อสารกับเพื่อนตอนนี้เนี่ยต้องให้วิกเตอร์มูซ่านะครับดาวรุ่งของทีมเนี่ย แปลให้นะครับบูซ่าเนี่ย พูดเป็นภาษาสเปนนะครับสำเนียงเป็นชาวบาสเนี่ยก็ช่วยสื่อสารกับเลออน ที่เลออนนั้นพูดเป็นสำเนียงปารากวัยครับ ก็ทำให้มีอุปสรรคในการสื่อสารกับเพื่อนๆอยู่บ้างเขาก็คงต้องเร่งพัฒนาเรื่องภาษานะครับเพื่อคุยกับพี่ๆในทีมให้ได้แต่ว่าเลออนก็ลงเล่นกับทีมชุดสำรองไปบ้างแล้วครับรอเติมกระดูกให้แข็งแกร่งแล้วก็กลับมาลงเล่นกับพี่ๆในทีมชุดใหญ่หรือว่าอย่างน้อยต้องลุ้นติดสำรองให้ได้ก่อนนะครับเหมือนช่วงต้นฤดูกาลที่มีบางเกมเขานั่งสำรองอยู่ที่ม้านั่ง อีกหนึ่งเรื่องราวที่แฟนๆอยากเห็นครับแล้วก็รอดูกันในเกมสุดสัปดาห์นี้รายงานมาจากแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวบอกว่าโอกาสที่คอบบี้เมนูจะได้ลงเล่นเป็นตัวจริงนั้นมีค่อนข้างสูงเพราะว่าคาเซมิโร่ติดโทษแบนนะครับอยู่ที่ว่าอโมริมจะเลือกเมนูลงมาคู่กับบูโน่หรือว่าจะใช้มานูเอล อูกาเต้ลงมาด้วยอีกคนหนึ่งนะครับเมนูยังไม่ได้ลงเล่นเป็นตัวจริงในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้เลยนะครับเขาลงเล่นเป็นตัวจริงไปแค่เกมเดียวคือเกมเจอกับกริมสบี้ในคาราบาวครับโดยเจ้าตัวนี้อยากจะติดทีมชาติอังกฤษไปลุยศึกฟุตบอลโลกกลางปีหน้า 2026 เพราะฉะนั้นโอกาสการลงเล่นต่อเนื่องจึงมีความสำคัญที่ทำให้โทมัส ทูเคิลพิจารณาในช่วงเวลาหลังจากนี้ครับ มาดูเรื่องของตลาดซื้อขายกันบ้างครับที่หลายคนยังรอติดตามอยู่นี่ครับเรื่องของกองกลาง รายงานจากปีเตอร์โอลูเก้นะครับก็บอกว่ายูไนเต็ดยังสนใจที่จะคว้าตัวครอสบาเลบ้ากองกลางของไบรตัน ที่อยากจะดึงเข้ามายกระดับแผงเลนกลางของทีมนะครับแต่ว่ารายงานเนี่ยบอกว่าไบรตันไม่ได้อยากขายในช่วงตลาดหน้าหนาวเดือนมกราคมพวกเขามองว่าอยากเก็บไว้จนถึงซัมเมอร์ก่อนครับซึ่งอาจจะทำให้ดีลนี้มีความยากขึ้น ในการเจรจาแต่การที่ฟอร์มนักเตะนั้นไม่ค่อยดีเท่าไหร่ในช่วงนี้เหมือนสมาธิหลุดโฟกัสไปข่าวบอกว่าเขาอาจจะอยากย้ายทีมแล้วก็ไม่ได้โฟกัสที่ไบรตันอย่างเต็มที่นะครับทำให้หลายๆครั้งถูก drop เป็นตัวสำรองหรือโดนเปลี่ยนตัวออกค่อนข้างบ่อย รวมถึงกระแสข่าวเรื่องของความใกล้ชิดระหว่างเอเย่นกับตัวนักเตะที่มีกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ทำให้ข่าวนี้จะมีน้ำหนักมากขึ้นในช่วงมกราถ้ายูไนเต็ด ลองเข้าไปเดินดิวดูหรือว่าพยายามยื่นข้อเสนอเข้าไปมีโอกาสที่ไบรตันอาจจะยอมใจอ่อนปล่อยก็ได้เพราะว่านักเตะเหมือนจะไม่ได้อยากเล่นกับไบรตันแล้วนะครับแค่เขาไม่ได้แสดงออกอย่างชัดเจนอยากให้ความเคารพต้นสังกัดอยู่อย่างเต็มที่มีความเป็นมืออาชีพส่วนหนึ่งข่าวเรื่องของการเติมแกร่งขุมกำลังเนี่ยก็ยังต้องฟังหูไว้หูอยู่ครับผมก็ยังคิดว่าอาจจะมีน้ำหนักไม่ได้มากนักเรื่องของผู้รักษาประตูนะครับอเล็กครูกนะครับจากสื่ออังกฤษเนี่ยบอกว่าแมนยูไนเต็ดยังจับตามองสถานการณ์ของไมค์เมยอง ผู้รักษาประตูเอซีมิลานอยู่ว่าอาจจะอยากดึงมาเป็นผู้รักษาประตูที่มีประสบการณ์ในการการันตีมือหนึ่งนะครับระหว่างที่รอเซเนลาเมนเติบโตแล้วก็เก็บเกี่ยวประสบการณ์ในช่วงอยู่กับทีมรายงานนั้นออกมาแบบนี้ครับแต่ถ้าในมุมผมคิดว่ายูไนเต็ดมีตำแหน่งที่สำคัญในการต้องการเสริมมากกว่าก็คือกองกลาง รวมถึง วิงแบ็กสักฝั่งหนึ่งนะครับที่เข้ามาเพิ่มเติมให้มีประสบการณ์มากขึ้น อาจจะรวมถึงเซนเตอร์ด้วยนะครับเพราะว่าแฮร์รี่แม็กไกวร์ก็อายุมากขึ้นแล้ว ก็ต้องรอดูว่าแมนยูไนเต็ดจะเลือกใช้งบประมาณไปแบบไหนกับดีลต่างๆ อีกอย่างคือแค่จับตาสถานการณ์ดูครับก็คือไม่ได้ ถึงขนาดที่ยื่นข้อเสนอหรือว่าสนใจอย่างจริงจังเหมือนแค่มอนิเตอร์เอาไว้แค่นั้นเองสำหรับสถานการณ์ของไมค์เมยอง กลับมาดูเรื่องราวภายในทีมกันต่อครับ หลังจากจบเกมที่ชนะเชลซีเนี่ยโอมริมก็ ให้สัมภาษณ์ในทิศทางบวกนะครับเขาก็บอกว่านักเตะเนี่ยต้องเล่นให้ดุดันมากขึ้น ในกรอบเขตโทษเขาอยากได้สิ่งอะไรที่มากกว่านี้ครับ เราแค่ต้องการให้รักษาวิธีการเล่นหรือรูปแบบแบบนี้เอาไว้ให้ได้สม่ำเสมอมากขึ้น และก็ต้องพัฒนาเรื่องของเขตโทษของเราเองครับในการป้องกันคู่แข่ง นั่นคือเป้าหมายที่จะเกิดขึ้นต่อไปนะครับ อีกอย่างที่นักวิเคราะห์ต่างประเทศรวมถึงสื่อบอกก็คือ เขาต้องพาทีมเนี่ยเปลี่ยนโอกาสที่มากมายในการสร้างโอกาสจากการเจอทีมใหญ่หลายทีมรวมถึงในพรีเมียร์ลีก 5-6 นัดแรกเนี่ยเป็นประตูให้ได้มากขึ้น เพราะยูไนเต็ดเนี่ยสร้างโอกาสได้ต่อเนื่องแล้วนะครับ แล้วก็มีจังหวะในการบุกเข้าทำที่สนุกสนานไม่ได้เล่นเกมรับเพียงอย่างเดียว มีจังหวะเล่นเกมรุกด้วย แต่ว่ามักจะยิงประตูได้ไม่เฉียบคมเท่าไหร่ เมื่อเปรียบเทียบกับโอกาสที่สร้างขึ้นมาได้นะครับ อย่างต่อมานั้นทีมสร้างอะคาเดมี่ที่แข็งแกร่งกว่าเดิมนะครับ มีรายงานออกมาจากชอนคอนเนลลี่บอกว่าเซอร์จิมแรตคลิฟและผู้บริหารระดับสูงของแมนยูไนเต็ดเนี่ยกำลัง วางแผนในระยะยาวมุ่งเป้าอย่างชัดเจนที่จะ สร้างทีมเยาวชนที่แข็งแกร่งนะครับ โดยตอนนี้เนี่ยทั้ง U18 และ U21 นำไปจ่าฝูงของลีกนะครับ ซึ่งถ้าเปรียบเทียบกับเมื่อก่อนหลายปีก่อนอยู่แต่อยู่กลางตารางตลอด ตอนนี้เริ่มเห็นภาพแล้วเหลือแค่ชุดใหญ่ที่จะต้องพัฒนาต่อเนื่องขึ้นมา อีกอย่างคือแมนยูไนเต็ดกำลังจับตาสถานการณ์ 2 ดาวรุ่ง จากเซอร์เบียนะครับ นั่นก็คือออกเยนอูเกซิส แล้วก็โยวานมิเลเซวิตนะครับซึ่งเป็นดาวรุ่งที่น่าจับตามองในวงการฟุตบอลเซอร์เบีย อาจจะพยายามหาทางดึงเข้ามาครับ และเป้าหมายสำคัญอีก 2 อย่างก็คือยูไนเต็ดนั้นเน้นซื้อนักเตะที่อยากจะมาร่วมทีมจริงๆในตลาดซื้อขาย พยายามไม่ซื้อแพงเกินไป แล้วก็อยากได้คนที่คุ้มค่าคุ้มราคานะครับใช้งานยาวๆได้ บวกกับพาทีมกลับไปเล่นฟุตบอลยุโรปอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็เป้าหมายของพวกเขาสูงสุดก็คือการที่จะคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกให้ได้ในปี 2028 เป็นการฉลองครบรอบ 150 ปีของสโมสรนะครับ และที่หลายคนก็อยากเห็นที่สุดเหมือนกันก็คือ New Trafford ที่คาดว่าจะแล้วเสร็จในประมาณปี 2032 หรือประมาณ 6-7 ปีข้างหน้าครับยูไนเต็ดก็มีแผนที่จะก่อสร้างในเร็วๆนี้นะครับ นี่คือบิ๊กโปรเจกต์ทั้งหมดของปีศาจแดงครับที่จะสร้างขึ้นในยุคบอร์ดบริหารเอนิออสให้กำลังใจทีมของพวกเราไปด้วยกันครับ วันนี้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอต่อไป ถ้าคุณเป็นคนที่หลงใหลและคลั่งไคล้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทั้งตัวและหัวใจเราคือครอบครัวเดียวกัน ผมอ๋องแมนยูสู้ตาย สวัสดีครับ ร่วมให้กำลังใจปีศาจแดงไปพร้อมๆกัน และหวังว่าทุกท่านจะมีความสุขในการเชียร์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับแมนยูสู้ตาย หากชื่นชอบวิดีโอของเรารบกวนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามพร้อมกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ